คูก้าสโตร์บริการเติม Robux ถูกๆ Robux แท้ 100% ไม่ต้องกลัวบิน เติมไว เติมได้ เติมดี เติมไม่ถึงปี เดี๋ยว Robux ก็เข้า อีกทั้งรับกด game pass ใน map ต่างๆ ตัวอย่างเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Fighter หรือว่า map อื่นๆ อีกมากมายเลย ร้านนี้ทักปุ๊บตอบปั๊บ ทักปั๊บตอบปุ๊บ เครดิตแน่นๆ เพราะว่า <laughs> อย่างที่รู้กันครับ ร้านเพื่อนผมเอง เอาล่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเติม Robux ไปลุยกันเลยครับผมคูก้าสโตร์พร้อมดูคลิปกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอะเฮือ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวอลล็อก Channel WinrockeR Channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมมีของฟรีมาลงยามเช้าให้คุณผู้ชมนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าลงตอน6โมงเช้าเนี่ยจะมีคนดูไหมนะครับผมก็เลยเอาของฟรีชิ้นนี้มาลงตอน6โมงเช้าละกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาง่ายอย่างมากเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาง่ายไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ยก็ช่อง WinRocker มีการแจก Robux ด้วยนะทุกคนยังไงติดตามไว้นะครับผมคลิปใหม่ลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นนะครับผมแล้วก็วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผมเวลา1ทุ่มจะมีการ live stream แจก Robux เหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชม ส่วนไอคลิปนี้เนี่ยที่ผมลงวันพฤหัสตอน6โมงเช้าเนี่ยมันเป็นแบบว่า exclusive ไงผมก็อยากรีบลงไงคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่าผมแบบลงของฟรีช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าของชิ้นนี้จะต้องเอายังไงนะครับ let's go โอเคครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกนะครับผมจะให้คุณเข้ากลุ่มผมก่อนเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เข้าเนี่ยเวลาผมแจก Robux คุณไม่ได้นะครับนี่เข้ากลุ่มไว้เลยนะครับผม WinRocker Family นะครับผมตอนนี้มีคนอยู่ 29,000 คนแล้วคุณผู้ชมโคตรเยอะนะครับแล้วก็มี store ในส่วนของ store จะมีเสื้อของผมขายด้วยนะครับเริ่มต้นที่เพียง2 Robux นะครับไปอุดหนุนกันด้วยนะแล้วก็ map นี้ครับผม Puma and the Land of Games นะครับผม map นี้นะครับที่ผมจะให้คุณผู้ชมไปรับหนี้กันนะครับผม Puma Cap นะครับกด play ไปฮะฉันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมนี่หลังจากเข้ามานะครับผมคุณผู้ชมจะเห็น NPC เข้ามาวิ่งมาคุยใช่ไหมเข้ามาวิ่งมาคุยกันอะไรวะคุณต้องกดคลิก next ไปนะครับคุณกดคลิก next ไปเรื่อยๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการเล่น tutorial นะครับก็คือแบบว่าฝึกเล่นเบื้องต้นนะครับเรามีหน้าที่กด next อย่างเดียวครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น base มาอ่ะคลิก to sign โอเค next ไป next ไป bro next ไปนี่ได้ base แล้วเห็นไหมคุณผู้ชมง่ายมากนี่ได้ของแล้วนะครับก็โคตรง่ายเลยคลิปนี้เมื่อกี้ได้ base แล้วอันนี้คือได้ของในเกมนะครับได้พูม่าในเกมหลังจากนั้นเอาจริงเรากดออกได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมโอเคผมจะกด next ไปเรื่อยๆแล้วกันเอาให้จบเอาให้จบแต่จริงๆเมื่อกี้คือได้แล้วนะครับเมื่อกี้คือได้เลย นี่ให้กดเห็นไหมจบแล้วคุณผู้ชม จบแล้วง่ายมาก เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เอาของฟรีครั้งนี้ง่ายกันไหมครับผมถ้าง่ายนะครับกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับวรกชน WinRockeR Channel ด้วยนะครับผมเวลาผมลงของฟรีเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเอาของฟรีชิ้นนี้เอาไปแต่งกันเล่นได้นะครับเป็นสีแดงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูในอวตารธรรมดาแล้วกันไหนดูซิของเข้าหรือยังนี่ไงคุณผู้ชมเข้าแล้วนะครับ นี่เข้ามาแล้วพูม่านะครับนี่ Puma Cap ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็ไปแต่งกันเล่นได้นะครับของฟรีของฟรีเอาง่ายมากเอาง่ายเกินงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์กับเรา channel เราก็ channel ด้วยกันนะครับผมวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะและทุกคนมากๆครับช่องผมมีแจก Robux ฟรีด้วยนะติดตามดีๆนะครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ